ดูไพ่สายฮีลใจ1111ทาโร่นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ผู้คน พูดถึงคุณว่านะคะ เขาพูดถึงคุณว่า อะไรนะคะ เรามาดู ก่อนที่เราจะไปดูในหัวข้อนะคะ เรามาดูพลังงานนะคะ มาดูรหัสลับนะคะ มาดูรหัสลับนะคะ ว่าจะใช่คุณหรือเปล่า ใช้ดวงของคุณหรือเปล่านะคะ รหัสลับ ใบที่1นะคะ สามเหรียญนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเป็นคนที่ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ รักเพื่อนฝูงรักครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะ มีการแบ่งปันนะคะ มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะคะ มีการแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมเป็นคนที่มี รักเพื่อนฝูงรักครอบครัวนะคะ มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีชอบแบ่งปันชอบให้นะคะ มาดูรหัสลับ นะคะ สื่อถึงคุณใบที่2คุณอาจจะเป็นสาวโสดสาวสวยนะคะ ที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้อง มีคู่นะคะ มีครอบครัวนะก็ได้นะคะ คุณมีความสุขของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเลี้ยงนะคะ สัตว์น่ารักน่ารักนะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงนก เลี้ยงน้องแมวน้องหมานะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่งด้วยนะคะ ไม่ง้อผู้ชายเลยนะคะคุณผู้ชม รหัสลับ นะคะ รหัสลับไปที่3ใช่คุณหรือเปล่ามาดูกันนะคะ ว้าว คุณคือ King of Cup เลยนะคะ เป็นคนที่สบายๆนะคะ อยู่เฉยๆก็มีคนรับเลี้ยงดูแล ไม่อด ไม่มีทาง <laughs> อดแน่นอนนะคะ เห็นไหมถ้วยที่คุณถืออยู่ในมือคือถ้วยทองนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีมงกุฎทองนะคะ ดูเก้าอี้นะคะ ที่คุณนั่งก็เป็นเก้าอี้ที่มี นะคะ มี เหมือนเทวดาตัวน้อยๆกับนางฟ้านะคะ อยู่บน <laughs> เก้าอี้นะคะ อยู่บนศีรษะของคุณนะคะ หมายความว่าคุณเป็นคนที่เลือกได้ เป็นคนที่ไม่ต้องดิ้นรนนะคะ เป็นคุณหญิงคุณนาย มีคนรัก มีคนดูแลนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ว้าว ใช่คุณไหมคะรหัสลับ นะคะ ใช่คุณไหมคะ ถ้าใช่เราไปดู หัวข้อที่ว่านะคะ แล้วมีคน ช่วงนี้มีคนเขาพูดถึงคุณนะคะ ไม่ว่าจะ ด้านลบ หรือด้านบวกนะคะ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ ว่ายังไงบ้างนะเรามาดูพลังงานกัน เรามาดูใบแรกกัน เขาพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ เขาพูดถึงคุณนะ คุณเป็นคนดุนะคะ <laughs> คุณเป็นคนเด็ดขาดน่ากลัวนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ พูดจริงทำจริง เด็ดขาดนะคะ ทำงานเก่ง มีทำงานเก่งว่าซ่าน <laughs> ทำงานเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ เนี่ย คุณถือดาบด้วยนะคะคุณผู้ชม ทำอะไรทำจริงนะคะ ผู้คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ถ้าจะพูดอะไรต้องระวังนะคะคุณผู้ชม ถ้าพูดไม่ดี ถ้าพูดไม่ถูก <laughs> ถูกที่ถูกเวลาคุณสวนกลับด้วยดาบนะคะ คุณเป็นคนดุ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็พูดจริงทำจริงนะคะ เขาพูดถึงคุณนะคะ มาดูเขาพูดถึงคุณว่านะคะ คุณเป็นคนที่ มีความแบบ อะไรนะคะ ทำงานเนี่ยนะคะ ถ้าทำงานเนี่ยคุณจะตั้งใจทำนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะ ทำให้ชีวิตครอบครัวนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีเห็นไหมคะ คุณถือเหรียญมาด้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ฐานะความเป็นอยู่นะคะ ดีขึ้นนะคะ ทำเพื่อครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็จะ มีความคิดที่จะสร้างฐานะของตัวเอง ความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ และเป็นคนที่รักจริงนะคะ เป็นคนที่รักสงบ รักความสงบ จริงใจแล้วก็รักจริงนะคะ <laughs> รักใครรักจริงนะคะ แล้วเป็นคนที่ทำงานเก่ง หางานเก่งด้วยนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานหาเงินเก่งด้วยนะคะ มาดูพลังงานต่อไปนะคะ เขาพูดถึงคุณว่านะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ แม้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆนะคะ คุณจะล้มกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็จะลุกขึ้นใหม่ได้ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณไม่ได้ง่ายนะคะ ผู้คนมองคุณ คุณเหมือนแมวเก้าชีวิตนะคะ เห็นไหมคะตึกถล่มตึกถล่มนี่หมายถึงชีวิตแบบ ถ้าคุณเจอกับเรื่อง ต่างๆเนี่ย หอคอยเนี่ยเป็นเรื่องที่ รุนแรงมากนะคะถ้าเป็นอุบัติเหตุนี่ก็เกือบจะ ถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียวแต่คุณก็ รอดมาได้นะคะถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเนี่ย ก็เคย ทำธุรกิจที่แบบมันจะพังนะคะธุรกิจที่ ล้มละลายนะคะธุรกิจก็อาจจะ ไปต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ย เจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะมีคนมาทำร้าย ทรยศหักหลังคุณทำร้ายคุณนะคะ คุณอาจจะเลิกลาหลายครั้งนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณมองคุณคุณคือคนเก่งนะคะคุณสามารถ ล้มและลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้งแม้กระทั่งทุกวันนี้คุณก็ยังเป็นคุณนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม พลังงาน ของคนที่ พูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่นะคะ ปกปิดเขาเรียกอะไรนะปิดกั้นตัวเองนะคะ ปิดกั้นตัวเอง เหมือนไม่ออกไปค่ะ อะไรนะ คบค้าสมาคม <laughs> ไม่ออกไปมอง ไป อะไรนะโลกภายนอกอะนะคะ เก็บเหมือนจะเก็บตัวเหมือนคนที่มี ความทุกข์นะคะเหมือนคนที่มีความทุกข์เหมือนคนที่ถูก ทำตัวเองเหมือนกดดันตัวเองนะคะเนี่ย ปิดกั้นตัวเองนะคะ เหมือนคุณไม่เปิดใจที่จะคบใครนะคะ ปิดกั้นตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ เหมือนคุณไม่เอาใครเลย <laughs> เหมือนคุณอยู่แต่กับตัวเองนะคะ เขาเลยมองคุณว่าเหมือนคุณมี ปัญหาชีวิตนะคะเนี่ย เอามาดูกันต่อแล้วเขามองคุณว่าอย่างไรอีกค่ะ ผู้คนมองคุณว่านะคะ เขาก็มองคุณนะคะ ทุกวันนี้คุณก็มีหน้าที่การงานนะคะ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ และเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีด้วยนะคะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรี มี หน้าที่การงานที่ดีนะคะ ทุกวันนี้เขาก็มองคุณแบบคุณ ประสบ คุณได้รับความสำเร็จ ทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านการงานนะ คุณก็มีการงานที่ดีนะคะ ทางด้าน ครอบครัวความรักนะคะ คุณก็มีความรัก ที่ดีนะคะ เขามองคุณเป็นควีนเลยนะคะ เขามองคุณว่าคุณอยู่จุดที่ ได้รับความสำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วผู้คนพูดถึงคุณว่าอย่างไรอีกนะคะมาดูกัน ถ้าเป็นเพศตรงข้ามที่มองคุณนะคะ เขาจะ ชื่นชมนะคะ เขาจะ <laughs> หลงใหลนะคะ เขาจะรักคุณนะคะ เขามองคุณว่าคุณน่ารัก น่าคบหา น่าค้นหานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาอยากเข้ามา มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ คุณเป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะ เครื่องบินมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม มาอีกแล้วค่ะ <laughs> The Lover เป็นที่รักของทุกคนนะคะ เป็นที่รักของ ครอบครัว เป็นที่รักของหุ้นส่วน เป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ The Lover ก็คือ แล้วคุณก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม และ ผู้คนนะคะ พูดถึงคุณว่านะคะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงนะคะ มีความ ซื่อตรงนะคะ มีความ เป็นคนที่มี ศีลธรรม เป็นคนที่ ถือศีลนะคะ เป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีธรรมะ มีคุณธรรม มีธรรมะ ถือศีลด้วยนะคะ เป็นคนที่เที่ยงตรงนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ถ้าผิด เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนิทกับคุณนะคะ ถ้าผิดคุณก็จะ ตัดสินใจ ตัดสินตามความผิดไปเลยนะคะ คุณจะไม่เข้าข้างคนผิดนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ และถ้าใครมารังแกคุณนะคะ คุณก็จะไม่ยอมนะคะ คุณผู้ชม <laughs> เป็นคนที่ไม่ทำใครก่อน แล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นมาทำร้ายคุณนะคะ ว้าวนะคะ ครบนะคะ คุณผู้ชม แล้วผู้คนมองคุณว่านะคะ ว่าอะไรคะ ว่าอะไรคะ เป็นคนขยัน เป็นคนขยันทำงานนะคะ เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ เป็นที่คุณทำนะอาจจะเป็นงานฝีมือที่คุณถนัดนะคะ แล้วคุณก็จะตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำ ตั้งใจหาเงินนะคะ เลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะ คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ มีการเงินที่ดีด้วยนะคะ หาเงินเก่งนะคะ ว้าว ดีมากๆนะคะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วผู้คนมองคุณว่า คุณอาจจะไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบเข้ากับ ไม่ชอบ ไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆวุ่นวาย มีความวุ่นวายเนี่ย คุณจะไม่ชอบนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามีคนเยอะๆที่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพูด หรือไม่ก็สถานที่ที่ มีความขัดแย้งนะคะ ถ้าในสถานที่ทำงานถ้ามีความขัดแย้งกันเนี่ย คุณจะไม่เอาแล้วคุณจะไม่ทำเลย คุณจะไม่อยู่ในจุดนั้นเลยนะคะ คุณจะถอยออกมานะคะ คุณไม่ชอบความขัดแย้ง คุณไม่ชอบสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ ไม่ชอบ สถานที่ที่มีความวุ่นวาย คุณเป็นคนที่รักความสงบนะคะ คุณจะไม่เอาเลยนะคะ คุณไม่ชอบความวุ่นวาย คุณไม่ชอบไป หรือไม่ถ้ามี กลุ่มคนที่กำลังนินทาว่าร้ายคนอื่นเนี่ย คุณจะถอยออกมา คุณจะไม่ยุ่งนะคะ คุณไม่ชอบ วุ่นวายเรื่องของใครนะ และไม่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม ผู้คนมองคุณว่าอย่างไรคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่แต่งตัวดูดี แต่งตัวดีสวยนะคะ แต่งอะไรก็สวยนะคะ มีความเพียบพร้อมนะคะ มีความเป็นแม่นะคะ เพศตรงข้ามถ้ามองคุณนะคะ เขาก็จะมองเขาอยากให้คุณ เขามองคุณเหมือน อยากได้คุณไปเป็นภรรยานะคะ อยากได้คุณไปเป็นแม่ของลูกนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆนะคะ นี่เห็นไหม The Empress นะคะ รักครอบครัวเป็นผู้ให้นะคะ เป็นแม่ที่ดีนะคะ ว้าว ผู้คนพูดถึงคุณดีนะคะ คุณผู้ชม ต่อนะคะ คุณผู้ชม <laughs> แม่หมอ I love you อีกแล้ว อ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะไม่ชอบ ไปวุ่นวายกับใครและก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับคุณนะคะ บางทีนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ สวดมนต์นะคะนั่งสมาธินอนสมาธิอะไรก็ได้นะคะคิดงานคนเดียวทำงานคนเดียวนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ หลีกลี้หนีสังคมหนีโลกภายนอกนะคะเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ บางที ช่วงนี้เขามองคุณว่า เขาพูดถึงคุณว่านะคะคุณไม่ค่อยออกมา วุ่นวายกับสังคมภายนอกเท่าไหร่คุณชอบอยู่คนเดียวนิ่งๆคุณเป็นคนนิ่งๆนะคะ คุณดูจะไม่สนใจใครนะคะคุณผู้ชม อ่ะแล้วมาดูกันต่อนะคะ แล้วเขามองคุณ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรอีกนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องที่ผิดศีลธรรมเป็นคนที่ คุณอาจจะถือศีลห้านะคะ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ผิด เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไปเป็นมือที่สาม ไม่อยากไป ข้องเกี่ยวกับคนที่มี ครอบครัวแล้วนะคะเป็นคนที่ คำว่าศีลธรรมเนี่ยนะคะ คุณจะไม่ทำเลยผิดศีลธรรมนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีนะคะว้าวนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนไพ่เวรกรรมนะคะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่เชื่อถือเรื่องเวรเรื่องกรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะ ไม่ยอมมัน ให้ นะคะอะไรนะ สิ่งไม่ดีนะคะจะไม่ยอมทำสิ่งไม่ดีทำกรรมที่มันไม่ดีนะคะคุณจะทำแต่กรรมดีนะคะ เพราะคุณรู้ว่านะคะเวรกรรม นะคะมีจริงนะคะ อ๋อ <coughs> คุณผู้ชมเป็นคนดีนะคะเนี่ยผู้คนมองนะคะ อ่ะมาดูอีกใบค่ะคุณผู้ชมใบสุดท้าย เดี๋ยวผู้คนมอง พูดถึงคุณและมองคุณว่านะคะ คุณเป็นคนสองอารมณ์นะคะ คุณเป็นคนที่มี อารมณ์สองขั้วเป็นคนที่มี บุคลิกนะ สองบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ คุณเป็นได้ทั้งขาวและดำนะคะ คุณ ร้ายแล้วก็ดี <laughs> ร้ายมากก็ร้ายสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าดีคุณก็ดีสุดๆนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ เจ้าอารมณ์บ้างนะคะ เจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่าย เจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจตัวเองนะ แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเซนส์ มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ คุณอาจจะเป็น เขามองคุณว่า <laughs> คุณอาจจะเป็นหมอดูนะคะ ที่มีลางสังหรณ์ที่แม่น เป็นหมอดูที่แม่นนะคะ แล้วมาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม เขามองคุณ ว่าคุณเป็นนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ แล้วนะคะ เขานะคะ แล้วเขาคิด ยังไงกับคุณนะคะ แล้วคิดยังไง แล้วเขาอะ แล้วผู้คนที่พูดถึงคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ The Temperance นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง นะคะ ปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะ คุณเป็นคนจิตใจดีชอบให้นะคะ เป็นผู้ให้ชอบช่วยเหลือนะคะ เห็นใคร มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถึงคุณจะ เรื่องการเงินถึงคุณจะ ไม่ค่อยจะ ถึงคุณจะไม่มี แต่คุณก็ยังจะแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม มาดูอีกนะคะ แล้วเขาคิดกับคุณอย่างไรนะคะ นะคะ เขามีแต่คนชื่นชมคุณนะคะ ชื่นชมคุณนะคะ รักคุณนะคะ และหวังดีกับคุณนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ <laughs> มีความหวังดีนะคะ เห็นไหม หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ คุณเป็นคนดีนะคะ มาแม่หมอจะสรุป3ใบนะคะ สรุป3ใบสิคะ ว้าว 4เหรียญนะคะ King of Cup นะคะ 6ดาบ อีกใบนะคะผู้ชม ว้าวนะคะ ผู้คนมองคุณว่า คุณเป็นคนที่ นะคะ นี่นะคะสี่เหรียญเป็นคนที่รู้จักใช้เงินเป็นคนที่ ไม่ใช้เงินเลยนะคะแต่คุณเป็นคนที่รู้จักการใช้เงินนะคะ และคุณเป็นคนที่รักตัวเองและเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ เป็นคนที่มีความลับนะคะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยไม่ชอบพูดเรื่องของตัวเองให้คนอื่น รับฟังและก็ไม่ชอบเรื่อง ยุ่งเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะ คุณเป็น ผู้ให้นะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เห็นไหมคะ King of Cup เป็นผู้ให้เป็นคนที่มีจิตใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุณจะยิ้มแย้มแจ่มใสและช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนน่ารักนะคะ <laughs> ผลสรุปแล้วก็คนที่มองคุณพูดถึงคุณนะคะคุณเป็นคนน่ารักนะคะสำหรับเขานะสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ได้เข้ามารู้จักคุณเห็นไหมคะ คุณจะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆคุณเป็นคนน่ารักจิตใจดีนะคะอ่อนโยนชอบช่วยเหลือนะคะ สรุปแล้วก็คือนะคะ มีแต่คนชื่นชมคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนน่ารัก ถึงคุณจะไม่ค่อยชอบ สุงสิงกับใครไป เหมือนคุณจะเก็บตัวนะคะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ถ้าคุณ ได้ออกไปนะคะ ถ้าคุณ ต้องการที่จะ ออกไป นะคะบางทีเข้าสังคมบ้างอะไรเนี่ยคุณก็ทำได้นะคะ คุณก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะเขามองนะคะ เข้าสังคมได้นะคะ บางทีอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวแต่ถ้าจะเข้าสังคมนะคะ ที่มีคนเยอะๆมีไปงาน อะไรที่มีคนเยอะๆคุณก็ปรับตัวเก่ง ปรับตัวเข้ากับ สภาพ แวดล้อมนะคะเข้ากับผู้คนได้แบบสบายนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีน่ารักนะคะ ทุกคนพูดถึงคุณนะคะ คุณเป็นคนน่ารักน่าคบนะคะเป็นคนจิตใจดีนะคะคุณผู้ชม สรุปแล้วก็คือ <laughs> ผู้คนพูดถึงคุณทางด้านดีนะคะ สำหรับคลิปนี้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะคุณผู้ชม พลังบวกๆนะคะ คลิปนี้ แม่หมอขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ